บอลสิเอาปลา ตะกี้มาสอนปลาซิวแถวนี้พี่น้องปลาสิมีอยู่เนาะสบายดีน้องเนี่ยน้องบอล
สวัสดีป้าลุง
เบิ่งปลาพี่น้อง
เก็บหอย
เก็บหอยดิหอยดิ อ่าดิ ปลามีอยู่พี่น้องยุบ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 เด้ เก็บหอยเอา เออเมื่อให้เป็ดบางทีก็ต้มกินเอา นี่ปลาเข็ง
ขนาดก็ต้องกินนะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
เฮ้ยกระปูน้อย
เอาปลาเข็ง ซากขึ้นจังหน่อยหนึ่งงมเอาไปน้อง
ไม่ใช่กระปูน้อย
เบิ่งหมดมีแต่ปลาเข็ง
เกณฑ์กระปูน้อย
น้องซะได้เติบปลาเลยน้องนี่
อ๋อป้า
เก็บเอาปลาเข็งนะนี่นี่ปลาเข็งนะ เออจะเอา ใส่น้ำไปเลยใส่น้ำนี่ปลาเข็งเลย จับดี นี่ปลาเข็ง
มีกุ้งพ่อม้อย
เอาดิ
หูเอี่ยมมาตั้ง
อืมหูเย็นมันแล้วช้าเนี่ยมันนี่น้องปลา นี่ปลาเด้
อะไรพ่อ
ปลาเด้
ใช่ เฮ้ยป้า
กุ้ง
พ่อพ่อพ่อ พ่อไปเอามากินกันไปก่อน
เจ้า งมเลยพี่น้องมาเนี่ย ปูปลาพี่น้อง เสียงปลาเลยจวดจวดจวดนี่
ป้าป้าป้า
ปลาปลาปลา
เร็ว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  งมเลยงมไปเลย
งมเลย
ใส่น้ำน้ำใส่น้ำน้ำ
ปลาเข็งนี่น้องได้แล้ว งมงมอย่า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 ตีนลงเด้อ มันสิเข้าห้อยตีนงมมันเป็นรถ งมเอานี่นะงมมาอยู่เทิงนี่ งมงม ขนงมมา นี่ปลาเข็ง นี่พี่น้องปลาเข็ง พอดีทอด
เก่ง ได้ละ
งมพี่น้องไว้ งม นี่ได้แล้วปลาเข็ง ปลาเข็ง เข็ง
กุ้งกุ้งอะไรกุ้ง กุ้งน้อยกุ้งน้อย
มา
โอ้ปลาเที่ยวโอ้ยปลา กระปู
โอ้เข็ง
ปลา กระปู ปู
ปลาเข็งเนาะ
นี่
ใช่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 
กระปู
ใช่ใช่ อืม
เมื่อกี้เกือบจับได้แล้วพ่อ
นี่ตัวใหญ่เนาะปลาเข็ง เข็งไง
กระปู ปลาเข็ง ปลาเข็งงดมือปลาเข็งงดมือ เพราะ
อืมใส่ใส่ไป
โอ้ยพ่ออยากกระปู โอ้ โอ้โหโอ้ ยัง
เข็ง
ปลาเข็งปลาเข็ง ไม่ใช่แล้วปลาเข็งนี่จ้ะ
ลงบอล อย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งจับ อย่าเหยียบเข็ง
โอ้
อย่าเพิ่งเหยียบด้วยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าลุม มีปลา บ้างไงนะ นี่ ปลาเข็ง โอ้โหโอ้โหติดติดนี่ นี่ ปลาตัวใหญ่เลยเนี่ย นี่พี่น้องปลาเข็ง นี่
โอ้ยกุ้ง กุ้งกุ้ง กุ้งก็ตัว
เอามา
กุ้งก็เอานะพ่อนะ
อย่าตีขึ้นนะตี มันขอถ้อยตีนหมดเลยฮะ นี่นะปลาเข็ง ปลา ปลาคอ
ใช่
ปลาเข็งนี่เนาะปลาคอ เฮ้ย ลุด ลุดดิ
นี่แหละ
เดี๋ยวงมอีก ดูดิ ไม่รู้ ปลาคอรอด อ่าปลาคอที่ทอด ปลาอย่างไรอยู่เลย
โอ้ยปลาปลาปลา จะไปแล้ว
อืม นี่พี่น้องเข็ง
เก่งอะไรแต่
ปลาเข็งลายปลาเข็ง นี่ ปลาเข็งอีก
มีหลายกุ้ง
ปลาเข็งอีกนี่
มันจะจีนเอา
เดี๋ยวตีมันก่อน โอ้ยบ่ได้บ่ได้ปลาโต
ใช่
นี่ปลาเป็นเมื่อไหร่ปลานี่
นี่
อืม เออปลาตัวใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ต้องนี่ปลาเนี่ย ปลาได้ปลาเข็งได้น่ะ
เฮ้ยสองตัวประเดียวเลย
อ่า ใช่ใช่
เฮ้ย
เอาเดียวพี่น้องเต็มเลยนี่ปลาเข็ง ใส่ใส่ใส่เถอะ
มือตัวนึง
มันมีก็มี ลายพี่น้องปลาโอ้ นี่ตัวพอดีทอดสำนีโป้นี่โป้
เนาะ
อืม
เฮ้ยว่า แล้วก็ปูพร้อมนะพ่อ
อืม ปลาพูดปลาปลา ปลากุ้ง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 
เท่
อืม
เท่ดูจ้ะ
มีปลาพี่น้อง ลายเลย ยังบ่หมดอยู่งมเลย ของมจะ สอนกุ้งสอนกุ้ง
ปูวะ
มันจะมันของหอยตีนเลยนะ
บาเล็กบาเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวยางมากนะ หัวปลาอยู่
เดี๋ยว
อ้าปลาเก่ง
สองตัว
นี่ปลาเข็ง ได้แล้วปลาเข็ง ปลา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 
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
แล้ว
เข็งพี่น้อง เอ้ามือ เอ้า งมงมนี่งมนี่งมมือเต็งนี่
โอ้ย เฮ้ยกุ้ง โอ้ย
เข็ง เข็ง
เอ๊ะเอ๊ะ
ได้แล้ว ปลาตัว ปลาปลาหลายขนาดพี่น้องเลย นี่ปลาเข็งพี่น้อง
ว้ายกุ้งกุ้งกุ้ง
ใส่ใส่
กุ้งมาเดียวเลย กุ้ง
โอ้ยังหลายยังหลายอยู่
เอ๊ะ
นี่
ถ้าน้ำมองอีกพอพอ
อ๋อส่วนลงงมรถหลายอยู่หลายอยู่งมมือ แต่แต่แต่กลมงม
นี่กุ้ง
นี่เพราะว่ามันอยู่แถวตีนก่อน น่าเห็นบ่ได้อีกแล้วเนี่ย อืม
ปลาขอน้อย
ปลาคอน้อยเอา นี่ปลาคอ
<laughs> ส่วนปลาเค็งจะมีปลาคอ
เข็ง คอ ปลาหลายเติบไหมเนาะ นี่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 เอาไหมนี่
นะ
นี่ปลาแล้วปุ๊บปุ๊บ
ฮะ
ขึ้นน้อยขึ้นน้อยขึ้นน้อย นี่ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไปเจอตัวหนึ่ง
เจ้าเจ้า มีอยู่ปลา ใช่ไหม อ๋อ
โอ้ยกุ้งก็มีนะพอแล้วจะมัด กุ้งกุ้งนี่ ได้แล้ว
ปลาพี่น้องปลา
หลายหลายเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวพอจิ้นรถมาแรงนี่
นี่พี่น้องปลาเข็ง
โอ้ มันไปนะตัวหนึ่ง ยายมันเลย
มันความได้ใน ตั้งนี้เลย
มันแล้วเนี่ย ป้า
ปลาปลาเข็งตัวใหญ่มาสวยสวย
มันไหน
นี่นี่นี่พี่น้องเป็นตัวใหญ่ได้กับน้องบอลพี่น้อง งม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 
มันไหน
มาแล้วนะปลาบ่ งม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 
เขาว่ามันก็มันนูนเตรียมเขาเหยียบมันได้
เออ
ว่ามันนั่งอะไร มาเบิ่งมันปลา เฮ้ยปลา เข้าใจบอก
เออ
นี่กุ้งเลย กุ้งเขาเอา
เอาเอาหมด อืมหมดตีน หมดตีน
อืออืออือ
หมดตีนหมดตีน นี่มันอยู่ในตีนนะเออเอา
นี่ก็
ปลาบ่ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ส่วนลายกับปลาเข็งพี่น้อง
ใช่ กินเราเมื่อกี้เขากินเท่านะพลอย
ลายยังลายพี่น้องงม
กระปู
เออเอาปูก็เอาเมือมทอด ปลาลายเลยมัน
ไอ้ปลา
ปลาปะ
ปลา
นี่ปลาปลาปลา นี่ปลาเข็งนี่ปลาเข็ง กุ้งก็เอา ปลาลายเนาะปลาเนาะมัน
เสือ เสือ
โอ้พี่น้องเต็มเลยพี่น้อง
เสือ
นี่ตัวใหญ่ ปลามันซ้ำ
ปลาปลาปลา
เอาเอาเอาใส่ใส่
ปลา
<laughs> สู้ สู้ก่อนว่า กุ้งกับตัวบักใหญ่พี่น้อง
กุ้งก็ได้ปลาก็ได้
กุ้งพี่น้อง คำว่าแถวนอกพี่น้องสลาพี่ล่างล่างกันยำกันเลย
ผมคนกระตั้มกระปุยไปจากจินนะพ่อ
อืม
ที่ก็กระปุย
เขาห้อยตีนมัดบอลเนี่ยใช่ไหมมันอยู่ห้อยตีนมัด
อยู่แถวเขาจินบ่
งมงม
งมงมไปงมไป
งมอยู่เท่านี้แหละ
เฮ้ยป้าไปจะพูด ไปจากเจ้าแล้วพ่อ
จะบ้างจะบ้าง นี่เจอแล้ว ได้แล้วตัวเป็นไงเป็นไง
ปลาเฮาบ่
อืม
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวเขาจับขุบซ้ำเด้มันลอยไปทางเด้ จ้าเอารถ ไปใจ เห็นบ่
บอก
กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งปลา นี่นี่
บ่ปลาบ่
ปลา
อืมปลาเข็ง อยู่แถวตีนบอลนี่
มันเรียกกระบอกยอดดอก
อยู่แถวตีน
มันเรียกกระบอกยอดดอกปลาเอ้ย
งมงมงม
มันจะมัดถูก
อืม ได้อยู่วะนี่ มีวะ ละเอียดเนาะ
แล้วนี่
ปลาเลยนะ
ปลาเข็งสองตัว
เออเอากระเป๋า
ตาย
อ่ะรุดมือจับมัน
เขาเขาบอกที่อื่นจะมาจับต่อยเนี่ย หัวสั้นซ้ำ มีคนเนาะ
อืม
จะลงมาข้างหัวตีนเรา มีบ่
งมงมงม
ลงมาก็ได้เขาจะมาป้อนยังไม่ได้แล้วนี่ พอแล้ว
ยังงมรถ สองตัวบัดเดียวอ้าตัวใหญ่เลยอืม
นี่เป็นอะไร
พี่น้องปลาปลาเข็งพี่น้องเต็มเลย
เขาเพ่นอยู่นี่
อืม
มือฟุบไป
พี่ทอดพี่น้องปลาตัวนี้ งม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 ยังบ่หมดพี่น้องเลย มันอยู่แถวนี้ปลาน้อย เฮาซาออกแล้วก็งมพี่น้อง มื้อหน้าจะมาสอนเอากุ้ง
โอ้ เดี๋ยวได้เดี๋ยวนะ
อืม
โอ้สงสารแม่แม่เอาเบอร์
มาสรุปผลงานพี่น้องปลาปลาเข็งมีแต่ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งตัวใหญ่ตัวน้อยซับกันกับหอย ปลาลายพี่น้องปลาปลาโคก็ได้ มือล่างอยู่เพื่อนพี่น้อง ไปบอลไปกลับไป เมื่อยเมื่อยพี่น้อง
บอเต้กับน้องบอลมาเฮือนสองพ่อลูกบอลอาบน้ำเด้อลูกเด้อเจ้าเด้อ
ปลางามขนาดนี้
อืมได้หลายเติบพี่น้องพอดีพอทอด
กระปูอ่อน
กระปูไปตำ
เออกระปูน้ำนมลูก
ไปตำกับปู
อืม
ทอดจะใส่กระเทียมยังเหลืออีกข้างหนึ่งมักลายนี่เพิ่งเนี่ย
จะไปเอาบ่
บ่
เอาไปฉีดเอา
ตัวไหนวะ
บอไปแล้วไปแล้ว
อาบน้ำโลดเจ้าหาลูกอาบน้ำเลย ค้างไว้ก่อนปลาเฮ้ยให้น้ำมันเปื้อนน้ำขี้ต้มค้างใส่คุ
เอาไว้ต้องไว้ทำเห็ดกิน
อืมค้างใส่คุทั้งสีนี่ไว้เทออก เทออกทั้งสีเออ พอได้ทอดพี่น้องเก็บออกใหม่ๆไม่ตอกนี่โอ้โก้ย
มันหมอนมันมันเด่นในมือนะดุบดับดุบดับ
อืมแต่ปลาเข็งเราแต่ลูกปลาเข็ง
อืม แม่ปลาเค็งแน่ปลาปลาเค็งแน่ ของเสียอ่างนี่เอาหัวหานใหญ่นะบ่บ่
อ๋อมันใหญ่ออกปลาเข็งอันนี้ค่ะกระปูใส่คุเลย กระปูกระลายเติบ
อืม
มีเขียดพร้อม
เขียนน้อย
ว่าสิเสียบเบ็ด
อืมทอดดังไฟทอดพี่น้องเอ้ย
โอ้
แม่
ไปละพี่น้องคลิปนี้ไปละไปละบ๊ายบายน้องบอล
บ๊ายบาย
บาย
สะออนเบื้องนะมักลายนะเป็นสิบใหญ่
ปลาคอแม่ปลาคอ